โอซิมเฮนกับข่าวเรียกค่าเหนื่อย 360,000 เป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันครับ สวัสดีแฟนๆปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับ จากก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสข่าวค่อนข้างจะโถมไปที่ว่าดีแลบครับจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ แต่เชื่อว่าใครหลายคนครับอยากจะได้กองหน้าที่มันดูดีและมีประสบการณ์มากกว่านี้ โดยที่หนึ่งในนั้นเนี่ยต้องมีวิกตอร์ โอซิมเฮนครับ เนื่องจากว่าแนวโน้มจะค่อนข้างสูงครับที่เขาจะย้ายออกจากนาโปลีในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงมาหลายต่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ครับ ด้วยรายงานครับว่าเขานั้นเป็นนักเตะที่มีค่าเหนื่อยค่อนข้างจะสูง อาจจะทำให้ต้องมีการวางแผนเจรจาที่ดีขึ้น หรือจะต้องชะลอแผนหรือเปลี่ยนแผนไปเลยก็ได้ครับ แม้ว่าตัวนักเตะเองแสดงความต้องการอยากย้ายมาค้าแข้งที่พรีเมียร์ลีกหรือว่าทีมใหญ่สักทีมหนึ่งอย่างชัดเจนก่อนหน้านี้ ซึ่งถ้าเรามาย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับทุกคน โอซิมเฮนเนี่ยกลายเป็นกำลังหลักของนาโปลีนับตั้งแต่ย้ายมาจากลิวในปี 2020 โดยเขาครับทำไป 76 ประตูจาก 133 นัด รวมถึงอีก 26 ประตูครับในกัลโช่เซเรียอาฤดูกาล 2022-2023 ที่พานาโปลีครับคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปี ซึ่งล่าสุดเองเขาก็ถูกปล่อยยืมตัวให้กับทางกาลาตาสลายในตุรกีครับ ฟอร์มเองก็ถือว่าร้อนแรงมากๆทำให้หลายสโมสรนั้นเริ่มจับตามองเขาอีกครั้ง และแม้ว่าแมนยูไนเต็ดเองครับจะมีความสนใจจะดึงตัวเขามาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าก็จริง แต่เหมือนจะมีปัญหาบางอย่างติดอยู่ นั่นก็คือค่าเหนื่อยของเขาครับ เพราะว่าตามรายงานของทาง ESPN นั้นโอซิเมนครับตั้งเป้าจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกจริง หลังจากหมดสัญญายืมตัวกับกาลาตาสลายในซีซั่นนี้ครับแม้ว่าจะมีรายงานข่าวเพิ่มเติมเข้ามาว่าเขาเองครับก็สนใจยูเวนตุสด้วยเช่นกันในการย้ายครั้งนี้ แต่ว่าแมนยูไนเต็ดนั้นก็ยังอยู่ในลิสต์รายชื่อที่เขาวางไว้เป็นตัวเลือกซึ่งตามรายงานของทาง ESPN ครับคาดว่านักเตะทีมชาติไนจีเรียรายนี้เรียกร้องค่าเหนื่อยราวๆ 360,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก่อนจะหักภาษีครับที่ทำให้ดีลนี้อาจจะต้องชะลอไปอีกหน่อย และก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับที่จะเห็นว่าแมนยูไนเต็ดนั้นมีการเบรกดีลนี้ไปและหันไปสนใจทางเลียมดีแลบแทนครับเนื่องจากว่ากองหน้าดาวรุ่งจากอิปสวิชทาวน์นั้นมีค่าเหนื่อยที่ถูกกว่าหลายเท่าตัวครับทั้งยังสามารถคว้าตัวได้ในราคาเพียงแค่ 30 ล้านปอนด์ที่เป็นการอัปเดตมาในปัจจุบันครับถ้าหากทางอิปสวิชทาวน์ตกชั้น ซึ่งถ้าเราจะไปลองเทียบกันดูในปัจจุบันครับค่าเหนื่อยจากทางเว็บคาโปโลจีเนี่ยดีแลบมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 20,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นครับส่วนโอซิมเฮนนั้นจะอยู่ที่ราวๆ 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเงินที่หลังหักภาษีนะครับจะเห็นว่าแตกต่างจากข่าวที่ออกมาว่าทางโอซิมเฮนเนี่ยต้องการ 360,000 ปอนด์ซึ่งนั่นเป็นค่าตัวที่ยังไม่หักภาษีครับหักแล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็คงจะมากกว่า 160,000 ปอนด์แน่ๆ และเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปครับลองไปดูผลงานโอซิมเฮนกันอีกสักนิดสักหน่อย โดยที่โอซิมเฮนครับส่วนสูง 186 เซนติเมตรอายุ 26 ลงเตะไป 23 เกมทำไป 20 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์กันไว้กับโอซิมเฮน ฝากกดไลค์กดติดตามวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันทุกวัน